กดแล้วยัง
อ่ะกดแล้วอ่ะไปถ่ายใหม่ เมื่อกี้วิดีโอไม่เดินแม่ไม่ได้ดูอ่ะว่ายเลยค่ะตรงตรง ขาเหยียดตรงตรงตีเท้า มาเร็วกลับมา
กลับไปดำน้ำนะ
เออ ฮึบ เยอะๆดิเยอะๆหน่อยเยอะๆหน่อยสั้นไป สั้นไป เยอะๆ
กลับไปดำน้ำ
อ่ะเร็วดิ
นับเลยดิ
หนึ่งสองสามเอ้าฮึบ โอเคอ่ะลอยตัวหงายท้องลอยตัว
หงายท้องหน่อย
ลอยตัวลองลอยตัวดูสิลอยตัวอย่างพี่อุ้มอ่ะ ลอยตัวดู เออ ลอยตัวดิ
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้อ่ะว่ายไป ว่ายน้ำว่ายว่ายยาวๆสิเดี๋ยวทำไมว่ายสั้นจังอ่ะไม่ได้ว่ายมาหลายวันนะ เอาว่ายไปหนึ่งสองสามว่ายยาวๆ ไปให้สุดเลย เออไปให้สุด ไปสุดๆตีขา อ่ะพอ